มาต่อกับ part ที่ 9 นะครับ Battle of the Bulge นะครับหรือว่าการสู้รบที่แนวสนามเพลาะนั่นเอง
6 weeks now since Turner was killed and I got promoted.
6 สัปดาห์นับตั้งแต่เทอร์ เนอร์ถูกฆ่าและฉันได้เลื่อนตำแหน่ง
It's Christmas.
มันคือวัน คริสต์มาส
We're digging into the Ardennes forest in Belgium.
เราขุดหลุมที่ป่าอาเดนในเบลเยียม
So cold we're pissing ice cubes.
มันหนาวจน เราแทบแข็ง
Gonna be one hell of a fight.
มันจะเป็นหนึ่งในการต่อสู้สุดนรก อันนี้จะเป็นหนึ่งในยุทธการตอกลิ่มนะครับซึ่งฮิตเลอร์ทุ่มยุทโธปกรณ์แล้วก็ทหารที่ที่สุดเข้าสู่สมรภูมินี้นะครับโดยหวังที่จะเจาะแนวของฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อตีวงล้อมแล้วก็บีบให้ยอมแพ้นั่นเองครับปะลุยเลย
With Turner gone,
การจากไปของเทอร์เนอร์ทำให้เรา ขาดผู้ปกป้อง
we lost our protector. Paul, all I wanted was to come home a hero.
พอล ฉันแค่อยากกลับ บ้านในฐานะฮีโร่
Now that Pearson's in charge,
แต่เมื่อเพียร์สันเข้ามาคุม
I may not come home at all.
ฉันอาจไม่ได้ กลับบ้านอีกแล้ว Merry Christmas เทอร์เนอร์
Merry Christmas, Turner.
Oh, and Turner.
โอ้แดเทอร์เนอร์
Pearson made farm boy over here a corporal.
เพียร์สัน ทำให้เด็กจากฟาร์มกลายเป็นสิบโท
I wonder what you think of that.
อยากรู้จังว่านายรู้สึกยังไง
Probably that you're the same old sack of shit, Aiello.
ยังไงนายก็ไม่ได้แค่กระสอบทรายเหมือนเดิมแหละไอโล
This ain't the time.
นี่ไม่ใช่เวลานะ
To Turner.
แดเทอร์เนอร์ แดเทอร์เนอร์
Turner!
ไอ้ลูกหมาจอมโชคดี
Lucky son of a bitch. You're always first, right?
นายมาก่อนเสมอสินะ
Keep eyeballing me.
เอาแต่จ้องฉัน
Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it.
ดื่มด่ำกัน เข้าไว้เถอะเพราะพรุ่งนี้เมื่อขบวน เคลื่อนมาถึง พวกนายจะได้เป็น แนวหน้าในการคุ้มกันมัน
Turner's not gonna be there.
และเทอร์เนอร์ก็มาอยู่คุ้มกะลาหัวพวกนายแล้วใจเย็น
Easy.
ใจเย็นเหรอ เป็นสิบโทแล้วนี่ฮะ
You're corporal now, huh? Yeah, see how fucking easy it is.
ขอดูวิธีทำให้ใจเย็นหน่อยสิ
Go.
เอาเลย
Give me an excuse.
ชกฉันสิ
Yeah.
ใช่นั่นแหละที่ฉันคิด
6 years I served.
6 ปีที่ฉันรับใช้ไอ้บ้านั่น6 ปี
6. Merry.
Merry Christmas สุดห่วย ขบวนมาถึงแล้ว
Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine.
และพวกเขาจะทำทุกทางเพื่อไป ถึงแม่น้ำไร
Now all we gotta do is survive the cold and Pearson.
ตอนนี้ เราแค่ต้องรอดจากความหนาว และเพียสัน การสู้รบที่แนวสนามเพลาะ 25 ธันวาคม 1944 ป่าอาเดน เบลเยียม
Yeah.
เขาควรหาคนมาเปลี่ยนกะบ้าง เด็กคนนั้นหนาวจนแข็งตาย ถ้าเพียสันไม่สนใจคำร้องฉันก็คงไม่ต้องขโมย
It's okay.
เอาน่า
They weren't doing the replacement any good.
พวกเขาจะยังไม่ เปลี่ยนกะกับคนที่ยังไหว
Where's that farm kid I used to know?
เด็กฟาร์ม ที่ฉันเคยรู้จักไปไหนแล้วเนี่ย
You see him, give me a holler.
ถ้านายเห็นเขาบอกด้วยนะ
Hell of a Christmas, eh, fella?
คริสต์มาสนรกใช่ไหมพวก
Oh, yeah.
โอ้ใช่
Why would I want to be cuddled up by a nice warm fire with my gal?
ทำไมฉันถึงอยากผิงไฟอุ่นๆกับสาวๆของฉันในเมื่อตูดฉันแข็งไป กับพวกนายได้เนี่ยฮะ
Freeze my ass off with you bastards.
ให้ตายเขามาแล้ว ไอ โลกลับไปปืนกล
Aiello, get back on that engine.
ครับจ่า
Yes, Sarge.
Sergeant,
จ่าครับ
any extra coats or blankets?
มีเสื้อโค้ทหรือผ้าห่มเสริมไหม
You look just fine to me.
นายยังดูดีนี่
East dugout got hit all night.
ทางตะวันออกยิงกันทั้งคืน
Grab an ammo box for the
เอากล่อง กระสุนไปให้พวกเขาหน่อย
I take that ammo.
ผมไปเอง ไอโลกใกล้แข็งตายแล้ว
Aiello's gonna run dry. Well, then I guess you better make every goddamn shot count.
งั้นนาย ก็เอาไปส่งให้ไว โอ้โห เดเนียลเองก็ขาสั่นปับๆๆเลยนะครับ คือมันหนาวมากนะครับ รู้สึกสมรภูมินี้นับเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่โหดร้ายมากๆนะครับ โอเคไปส่งลูกกระสุนครับ นับเป็นเขาเรียกว่าการบุกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเยอรมันนะครับในแนวรบด้านฝั่งตะวันตกนะฮะทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับโดยเฉพาะกองกำลังของทหารสหรัฐเนี่ยได้รับความเสียหายหนักที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนั้นแนวสัมพันธมิตรคือตั้งแนวเป็นหน้ากระดานอย่างเงี้ยแล้วเยอรมันเขาต้องการเจาะนะครับเจาะมาเพื่อจะแหวกออกแล้วก็ตีวงล้อมนะครับค่อยๆนวดเก็บไปทีละจุดละจุดแล้วก็บีบให้ฝ่ายสัมพันธมิตรยอมแพ้สงครามนั่นเองครับฮิตเลอร์ก็เลยทุ่มสภากำลังทั้งหมดนะครับเข้ามาบุกโจมตีแนวนี้ฮะและแน่นอนครับทหารสหรัฐเจ็บหนักสุดเพราะโดนเจาะนั่นเองครับ
What are you doing in this neck of the woods?
โอเคมาถึงแล้วครับ
Got some ammo, fellas.
เอากระสุนมาส่งพวก
Oh, looky here.
ดูสิเขาเหมือนเซนนิกเลย
Regular old St. Nick.
Throw it under our tree.
โยนไปตรงต้นไม้เลยพวก โอเคครับนี่นะฮะโอ้โหทำเป็นต้นคริสต์มาสเลยโอ้โหมี first aid เรียบร้อยครับได้บันหนึ่ง
Bring us chocolate? Socks?
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ช็อกโกแลตแล้วก็ถุงเท้าเอ้าศัตรูมา 12 นาฬิกา
Gun jam! Daniels, take him out!
ไหนครับอ๋อนี่ฮะนี่เป็นหน่วยลาดตระเวนนะครับ สวย ไปไหนเยี่ยมแขนพอดี
Guns clear.
อะไร เอาเด้ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยหมด
Was that it? Scan for more.
โอเคหา เพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับขอโหลดกระสุนก่อน
There's another!
เอ้าเห็นแล้วครับนี่คนสุดท้าย จะกลับไปรายงานเหรอเรียบร้อยไม่ได้กลับ ครับ
Great shooting, Daniels.
เยี่ยม
Kraut won't be reporting back.
ทำไมพวกมันถึงมาทางหน่วย
You better go check in at the command.
88 ลองไปเช็คที่เต็นท์บัญชาการดู
Under attack?
เอาละครับต้องไปรายงานเพียสันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ศัตรูเริ่มมาดูลาดเลาแล้วนะฮะ โอเค บ้าเอ้ยศัตรูบุกแล้วฮะ งานมันแน่นอน ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของยุทธการที่ป่าเดนนะครับลองไปหาเพิ่มได้นะ เป็นยุทธการหนึ่งที่แบบโหดร้ายมากครับผมตายเยอะฮะบอกเลยว่าที่นี่ตายเยอะครับ โอเค
Oh, Corporal.
สิบโท
I got a treat for you.
ฉันมีอะไรให้นายดู
This is Howard.
นี่คือฮาวเวิร์ด
Pleased to make your acquaintance.
ยินดีที่ได้พบ
Sorry, I didn't expect.
โทษทีผมไม่คิดว่า
Work alongside such a fine engineer.
จะได้ทำงานร่วมฐานช่างเหรอ
Howard was part of the company that took the ridge.
ฮาวเวิร์ด เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยที่เข้ายึดสันเขา
I can't believe they let him fight.
ไม่อยากเชื่อพวกนั้นจะปล่อยให้เขารบ
Yeah, they even let us die.
โอ้ใช่ พวกเขาปล่อยให้เราตายด้วย
Now,
เอาละ
when this convoy rolls through,
เมื่อขบวนเคลื่อนมาถึง
Krauts are gonna unleash hell.
พวกเยอรมันจะตื่นมาจากนรก
Thought we had reserves coming.
ผมคิดว่าเราจะมีกองหนุน
We are the reserve.
เรานี่แหละกอง หนุน
Sergeant, we should call in air support.
จ่าเราควรเรียกการสนับสนุนทางอากาศ
Look at that.
เอาแล้วไง
Daniels here just remembered he was a corporal.
เดเนียลนึกออกแล้วว่าเขาเป็นสิบโท
Radio's working now.
วิทยุยังใช้ได้
Yeah, I wouldn't count on any
ใช่ฉันไม่ค่อยไว้ใจพวกเขา
our flyboys got
ฝูงบินมีงานล้นมือแล้ว ขบวนมาถึงแล้วพวกเขามีเสบียงด้วย หยิบได้เลยพวก
Now we just gotta make sure these guys get to the Rhine.
เราต้องทำให้แน่ใจว่าคนพวกนี้จะไปถึงแม่น้ำไรน์ใช่ถ้ายังมีสะพานเหลือโลกสวยเดซี่ซึแมน มาแล้วครับ ขบวนลำเลียง เฮ้ยระเบิด เอ้า ไอ้บ้าเยอรมันบุกแล้วครับ นำเลยเพื่อน ได้เวลาไปลงหลุมไม่ใช่หลุมดีเรียกสนามเพลาะไอ้บ้าไอ้ลงหลุมเป็นลาง โอเคฮะ ต้นไม้ก็ขวางพี่ไม่ได้แล้วน้องโอเคครับถึงแล้วอึบ ลงมาเพื่อน โอ้ยับ
Think it's over.
คิดว่าหยุดแล้ว นายเป็นไรไหม
You all right?
ยังไม่ตาย โอเคครับเคลียร์แล้วครับ พวกมันหยุดโจมตีเราแล้ว
We need to find Pearson.
เราต้องไปหาเพียสัน ได้ยินแต่เสียงครับ โอ้โหนี่คือคนที่ลงสนามเพลาะไม่ทันนะครับ ยับ บอกเลยว่ายับ โอเครวมกลุ่มตรงนี้ครับ พวกเยอรมันกำลังแห่มาตัดแนวของเรา มีวิทยุในCPเก่าเราพวกนายยิงคุ้มกันฉันฉันจะไปเอามันเอง CP อยู่ด้านหน้าข้าศึกเฮ้นายคือสิบโทนะให้ตายทำตัวให้เหมือนหน่อยนายคิดให้เราไปที่นั่นกับเขาเหรอ นายมันใจเสาะ แล้วแต่เลยเฮ้ฉันคือนายสิบเคารพยศกันหน่อย ไปได้แล้วไป นำเลย บ้ากันไปแล้วไว้ฉันต่อยจมูกนายก่อนเถอะเฮ้นายต้องทำให้ได้ ฮาวเวิร์ดตายเราสวยแน่ ไปครับหยิบวิทยุโทรหาเครื่องบิน เคแล้วข้าศึกมาทางนี้ มาแล้วครับอยู่ในป่าแล้ว เอามาช่วยหยิบวิทยุก่อน เค ตัวช่วยไม่งั้นสวยหมด มาครับหยิบได้แล้ว โอเคฮะเขาต้องใช้เวลาในการซ่อม ตอนนี้ก็ คุ้มกัน โอเคครับมันเยอะนะฮะเราต้องดูว่าใครยิงมาทางนี้อย่างนี้เป็นต้น อะไร โอ้โหซ้ายเข้า มีทุกทาง โอเคครับ สวย ดีนะทีเดียวตายตัวนี้ก็ได้ครับแถม มันจะโดนยิงอย่างทางขวาครับอ้าวนี่ไงเจอแล้วตายเลย แถมอีกตัวหนึ่ง เยี่ยมครับ โอเคลงกระสุนแป๊บ เฮ้ยวิทยุเหมือนจะเริ่มใช้ได้ โอเค สวยครับ เห็นได้อย่างวิทยุ ไม่ใช่พวกปาระเบิดมาที่ตายนะครับ มีซ่อมไม่เสร็จใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับผมยังเหลือ first aid 3อันครับซ่อมมาเลยฮะฮาวเวิร์ด มาเต็มเลย สวยโอเคได้เลยครับมาโทรเลย รู้โจรู้โจนี่คือ Dagwood White Five ต้องการการสนับสนุนทางอากาศเปลี่ยน
Copy that, Dagwood White 5.
รับทราบ Dagwood White Five กำลังทางอากาศติด
Air support is already tasked with heavy bomber support.
คุ้มกันเครื่องบิน ทิ้งระเบิดยังไม่ทราบกำหนดเวลา
ETA unknown. Over. 509, this is command.
509 นี่คือ ศูนย์
We've got an emergency request for close air support.
เราได้รับ คำขอฉุกเฉินในการสนับสนุนทาง อากาศ
Pull your squad once we reach the target area.
แยกฝูง ออกมาเมื่อถึงพื้นที่เป้าหมายแล้ว
Copy, Command.
รับทราบศูนย์
We'll adjust once these heavies are safe.
จะรีบดำเนินการเมื่อนกใหญ่ปลอดภัย
Course change complete.
เตรียมรับภารกิจต่อไปอีก3 นาทีจะถึงพื้นที่เป้าหมาย
3 minutes out from target location. Let's keep these heavies clean.
คุ้มกันนกใหญ่ไว้
Coming up on anti-aircraft fire.
มีการ ยิงต่อต้านทางอากาศปรับ รูปแบบขบวน
Taking evasive maneuvers to avoid flak.
เลี่ยงสะเก็ดระเบิดด้วย โอเคเชิดขึ้นแล้วหักหน้าลงนะครับตอนนี้เขาสอนบังคับเครื่องบินไปด้วยนะฮะ
Hold formation. Stay tight to the big birds.
เรียบร้อยครับ อ๋ออันนี้เป็นระบบประมาณว่าเราสามารถปรับปุ่มได้ฮะ inverse นะกลับหัวกลับท้ายเดี๋ยวผมไม่ปรับนะครับเดี๋ยวงง คือกดบนเป็นล่างล่างเป็นบนนี่งงนะครับ โอเคสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ option นะครับ เราไม่เปลี่ยนฮะแบบเดิมๆครับขึ้นคือขึ้นลงคือลงฮะง่ายดี
Let's get near the front of the flight group.
โอเคสอนวิธีเร่งเครื่องครับ ยกจอยไปด้านหน้าโอเคถอยจอยหลังเป็นการเบรกนะฮะชะลอความเร็วไม่ใช่เบรก
Looks like the flak is letting up.
เรียบร้อยต่อไปโอเคกดจอยหลังแล้วก็หันเลี้ยวจะเร็วขึ้นนะตามนั้นครับ
Keep your eyes peeled for Krauts. Bandits inbound, 2 o'clock high.
ก็ไม่ยาก มาแล้วศัตรู
I see him, I see him. Let's keep them off those bombers.
ไป ไหนล่ะเพื่อน
Break formation.
บ้าเอ้ยบินกับชน กัน
Group at 9 o'clock, coming in fast.
มาครับได้เวลาเปิดการโจมตี โดนโดนโดน อยู่โคตรไกล โอเคครับ ใกล้ๆหน่อยเพื่อนปืน overheat ครับแป๊บนึง มาละ กลัวยิงโดนเครื่องบินพวกเดียวกัน ยังไงยังไง เรียบร้อย เรียบร้อยไหม แตกหนึ่งสวย โอเคครับ โอเคเข้ามือแล้วเข้ามือแล้วดูเลยครับ
Red leader to red 5.
โอ้โหภาคนี้มีครบหมดนะฮะรถถังเครื่องบิน เอาเรื่อง สวย มาแล้วครับโอ้โหมีการตัดมุมกล้องอย่างนี้ด้วย คือถ้าเราเข้าใกล้มากพอนะมุมกล้องตัดอย่างนี้โอ้โห โคตรมันเอาละฮะ
Thanks for making the skies a little safer.
มาดูกันต่อ ไปไหนพวก
Throttle, get away from
เห็นนะจ๊ะน้องสาวมัน ไปโคตรเร็ว โอเคครับ
Bogey on your six.
หลบมันหลบมันหลบมาแล้วมุมกล้องนี้ ยิงยับ ยิงยับ สวยแตกกลางอากาศ อีกสองลำ ซ้ายฮะนี่เลยใกล้ๆ
Lost a chunk of my tail.
โดน ควันขึ้นควันขึ้นแล้วไปไหนไปไหน เรียบร้อย
There's one.
ขวาหนึ่งลำสุดท้ายครับ
Good.
ล่างล่างล่าง
Hey, just went down.
ว่าเอ้ย โคตรชมเชียว เจอแล้วเพื่อน ยังไกลไปนะครับเดี๋ยวเร่งเครื่องตามมัน โอเค
Krauts are bugging out.
มันโคตรชดเฉวียน โอเคครับหน้ายาวระเบิดไปแล้วฮะเพื่อนยิงตก เรียบร้อยครับ
Mayday! Mayday! Mayday!
อ้าว โอ้โหร่วงกันไปหลายลำนะฮะเนี่ย
We're hit!
โอ้โหโดนยิงกันเพียบ ว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่นะครับมันมีปตอด้วยนะครับหรือว่าปืนต่อต้านอากาศยานนะฮะ
We're losing altitude!
โอ้โห
We're going down!
ยับ
Repeat, we are going down!
พังกันยับ เราโดนใครยิงเนี่ยผมอยากจะรู้เลยมันไม่มีเป้าขึ้นนะฮะแสดงว่า พวกเดียวกันหรือเปล่า
Target.
โอเคเขาจุด checkpoint ครับไปถึงเป้าหมายฮะ
Krauts are back.
มาแล้วทีนี้เพียบเลย เตรียมตัวรับมือครับ โอเค ลืมบอกไปฮะตอนนี้เราบินอยู่กับเครื่อง P47 Thunderbolt นะครับมีชื่ออยู่ด้านซ้ายนะฮะ โดนดิ ไฟขึ้น ไปไหน ไปไหน มาแล้วมุมนี้ นิดเดียว สวย ไหนอีก โอเคครับอีกแล้วด้านหน้า เป็นเครื่องหาครับ โหสองลำเลยเลือกไม่ถูกเอาลำนี้กันว่าเอ้ยมันเลี้ยวตาม
Shot. Drop to your right.
Mayday! Mayday! Mayday!
ข้างล่างครับ
Step it up,
โหแล้วก็มีที่ระเบิดเราโดนยับเลยตอนนี้
Left engine is out!
อยู่โคตรไกล อ่ะยังโดนอยู่ หวังว่าจะชะลอมันได้ โอเคครับเริ่มโดนละเริ่มโดนละ สวย เป็นโกลไรเดอร์แล้ว เรียบร้อยครับแตก ด้านหน้า เสี่ยวยิงโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดพวกเดียวกันโอ้โหบ้าเฮ้ยจะมีชนกันอยู่แล้ว นู่นครับด้านบน เฮ้ยเกือบแล้วนี่ไง โอ้โห ไหม้กันเป็นแถบเลยตอนนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดเรา ยังไงยังไง ยังไงมาแล้วเนี่ยมุมนี้ ถนัดหน่อย ยังไม่ค่อยโดน ลีลาสุดยอดพลิ้ว พลิ้วเลยจ้า พลิ้วก็แตกไปเลย ด้านหน้าครับ เพื่อนเรากำลังไล่ยิงอยู่ช่วยไปช่วยช่วยช่วย โอ้โหจะหัวขึ้นกันอย่างนี้ หัวขึ้นอย่างนี้ โอเคครับ โคตรไกลเลยเร่งเครื่องไปหนึ่งนะ เริ่มเข้าระยะแล้วครับ เอาลำนู้นก่อนนะฮะ เอาเหลือแค่2ลำสุดท้ายครับ ยังไกลไปนะ เอามาแล้ว สวย ลำสุดท้ายนี่เลย พี่ขอพี่ขอ พี่ขอ พี่ขอ จะไปไหนน้องสาว เรียบร้อย โอเคครับ แตกสวยจบครับ เย่ มีอีกปะ
Approaching the target area. Give those heavies some room.
มีอีกระลอกนึง ปะครับ
Cut the chatter and form up on me.
หยุดอ้อยอิงและตามฉันมา โอเคครับ เขาเรียกรวมฝูงแล้วฮะ
Command, this is 509er.
ถึงศูนย์นี่คือ 509 คุ้มกันนกใหญ่เสร็จแล้วพร้อมสำหรับการสนับสนุนทางอากาศ
Ordered the heavies and are ready for air support. Copy 509. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division.
รับทราบ 509 มีข้าศึก ติดอาวุธและยานพาหนะหุ้ม เกราะของหน่วยพลร่มที่ 9 เยอรมัน
Over.
Joe! Rover Joe!
โรเวโจโรเวโจ
This is Dagwood White 5!
นี่คือแดกวูดไวไฟเรากำลังโดนถล่ม
We're getting overrun! Where the hell is that air support?
การ สนับสนุนอยู่ไหน
Stand by, Dagwood White 5.
นิ่งไว้แดกวูดไวไฟเ ครื่องบินห่างไป 50 ไมล์ทราบแล้วเปลี่ยน
Aircraft inbound, 50 miles out.
First aid kit ready for you!
เคได้ เวลาถอยครับ
Grenade!
โอ้เสร็จแล้ว นี่เลยจุดถอยเดี๋ยวไอ้น้องพี่ขอถอยก่อนโอ้โหแล้วมีปืนกลรออยู่อย่างนี้ ได้เวลาเอาคืนก่อนอื่นเพื่อนขอยาหน่อย
Send it this way!
เคเพื่อนมา เตรียมตัว รถลำเลียงมาโอเคครับ สวยเอาปืนกลยิงรถแม่ระเบิดฮะยิงคนไว้ก่อน โอเคครับขวาไปไหน ไม่ค่อยเข้ามาใกล้เท่าไหร่ที่ first aid ลอยตรงหน้าอันหนึ่งครับเอ้ยโหใครคว้างระเบิดมา เอาคืนไป มาแล้วเหรอสวย มากันกระหย่อมกระแยม ยังไงไอ้บ้าไปยิงโดนตัวไกล โอเคครับนี่แน่ ไปไหนจะไปไหน มันจะเงียบๆไปครับ ได้เวลาเก็บ first aid ฟรี1อันเอาละฮะ first aid เต็ม4สวย ป่ะ ตอนนี้ จ่าบอกให้ไปทางปีกซ้ายนะครับ ตามจ่าไป ตามจ่าไป โอเคครับปกป้องรถถังครับ มา ผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ อ๋อมันมีตัวถือปืน ถือจรวดยังไง นั่นอีกตัวครับ สวย ไหนอีก อ้าวรถถังระเบิดไปคันนึงไอ้บ้าเอ้ย โดนยิง ใครยิงอ่ะขวา เอาตัวนี้ตัวหนึ่ง แอบอยู่หลังรถถังนี่เอง โอเคครับ พวกจรวดมันตายหมดแล้วนะครับแพนเซอร์เช้านะครับผมไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะฮะ นู่นเห็นแล้ว นี่ไงตัวใกล้ๆก่อนเลย จะไปไหนเพื่อน ทางขวายิง ใครมันยิงเนี่ยเป้านี่สั่นดุกๆเลย เย่จ่าเคลื่อนต้องเคลื่อนตามครับอ้าว เพื่อนใจเย็น
Grenade out!
มาแล้ว
You'll be all right.
คว้างระเบิดความติดในคนข้างหน้าโทษทีเพื่อนดูดีดูดี ไม่ได้
Hang in there, buddy.
แถวบ้านเรียกไม่ได้กวนตีนนะ จะช่วยคน ลกไปหน่อย โอเคครับมา เดี๋ยวมาทำการปืนกลต่อครับ
Toss it. Catch.
โอเคสวยยามี3มา เตรียมหวดกันต่อครับกับ M1919 ดูกันนะครับศัตรูมาทางไหน
Movement in the tree.
โอเคครับมาในแนวต้นไม้ แหวกมาแล้วแหวกมาแล้ว โอ้โหเรารถถังมันนำมาก่อนครับ เฮ้ยยิงโดนด้วย อ้าวโดนสวนทีเดียว โอ้โห โดนสวนทีเดียวตายเลยแล้วไหนครับมาเห็นละฐานราบมัน โอเค มาแนวนี้ตายเอ้าปาสโมกไปอีก โคตรแสบ เอ้าแล้วยิงไม่โดนใครเลยเอ้าตัวอยู่ไหนเลยทีนี้ งานหยาบนะครับเห็นละเห็นละลูกขวาตัวหนึ่งสวยตาย โอเคโอ้โหมากันเต็มเลยครับ เลือกยิงไม่ถูกโอเคอย่างน้อยเราเห็นแล้วมีรถถังคู่กันทางซ้าย อะไร จะไปไหน โอเคครับโอ้โหมา 3-4 คนยังไง มาหมดตายหมดนะ มีเท่าไหร่ตายเท่านั้นนะ สวยเด้ มีรถถังคู่กันอยู่ซ้ายขวาครับตรงกลางเราหวดปืนกลอย่างเดียวแต่ไม่ไหวครับฮิวครับ โอเค
That's ordnance smoke ready.
มาเพื่อนนี่เลย เล่นของหนักเลยครับเอาไป
Throwing a grenade! Lobbing a grenade!
แถมระเบิด แถมระเบิด แถม ระเบิด
Grenade out!
โอเคเอาเครื่องบินมาแล้วเยี่ยม โอ้กำลังขับขัน โอ้สุดยอดเอาระเบิดนะฮะ สุดยอดเลยเพื่อน เคยาวมาด้วยเพื่อน โอ้มาทันเวลาพอดีครับมาแล้วนี่ไงโอ้โหปืนกล ไม่ตาย ตัวหน้าก่อน หุยกำลังจะนอนกำลังจะนอนโดยังไง เอาตัวนั้นตายแล้วโอเค ตอนนี้เรียกการโจมตีทางอากาศมานะครับ นี่ไงโจมตีรถถังครับ
Lobbing a grenade!
โอเค เป็นระเบิดควันสีแดงนะครับส่งสัญญาณถึงเครื่องบินนี่ดูครับแตกหนึ่ง โอเคหารถถังกันครับ เจอแล้ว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  ปีกซ้ายครับไอ้บ้าใครขว้างมาเพื่อนหยิบไปก่อนมือไม่ว่าง โอเคครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมไม่ยังไม่เห็นนะโอเค จังจัง สวยครับ ตรงควันแดงพอดี เยี่ยมไปอีกหนึ่ง ตรงกลางครับเห็นแล้ว ไม่ทัน รอครับ แล้วเอาใช่ไหมเอานี่ไปกิน อย่างนี้รอครับบ้าไอ้ระเบิดมาหลบก่อนครับไม่มีเวลาไปหยิบ สวยเรียบร้อย เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้ตกใจหมด หันมามีอีเวนต์ขึ้นพอดี โอเคไม่เป็นไรเพื่อนรอดแล้ว ส่วนเราต้องรวมกับจ่าเอา อะไรเนี่ยยังเหลืออีก เตรียมปา smoke ครับเตรียมถอย โอเคเพื่อความปลอดภัยนะครับปา smoke ไว้ก่อน
Tossing a smoke grenade!
อ่ะนี่ไปรวมกับจ่าครับ แดเนียลบอกทีมันยังใช้ได้
Affirmative.
ใช้ได้ครับเรียกเครื่องบินโจมตีรถถังแต่นี่เขตปลอดภัยโทรเดี๋ยวนี้พวกเยอรมันมาแล้วใกล้ไปส่งมา
They're inside the safe zone.
โรเวอร์ เราต้องการการสนับสนุนที่9พิกัดอะไรนะ พิกัดอะไร
913820.
913820 913820หาที่กำบัง เขาเสียสติไปแล้ว เอาแล้วเรียกเครื่องบินมาถล่มในแนวตัวเอง เพื่อนหลุมเราอยู่นี่ เอาเราไม่ถึง เพื่อน เราไม่ถึงหลุม ช่วยทีโอเค
Give me your pistol!
เอาปืนพกมา เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าศัตรูโถมมาแล้วยังไง รู้เรื่อง จะเอา เดี๋ยวรถถังมา รถถังมายิงไม่ได้อีก โอ้โหชิวเฉียด แล้วงี้ต่อครับดำมืด ทุกคนปลอดภัยไหม ถามอีกทีตอนหัวหายอื้อได้ไหมเนี่ย มือจะหาย ก็ฉันนั่งทับมันอยู่ไง โอ้โหขอบคุณพระเจ้า
Question for you, Corporal.
ขอถามหน่อยสิบโท
How long has Pearson
เพียสันเป็นบ้ามานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
That's above my pay grade.
นั่นมันเกินยศผมมากเลยนะเขาอาจได้เหรียญที่ทำมัน
Probably get a medal for it.
ก็ไม่เลว
We're all lucky to be alive.
โชคดีที่เรายังรอดแค่ตอนนี้
Daniels, take
แดเนียลเอาพวกเยอรมันพวกนี้ไปสอบ
Yes, sir.
ได้ครับจ่าให้ไวด้วย
I seen that look.
ฉันเคยเห็นมาก่อน เหมือนที่แคสซูรีนเลย
Forecast.
เราต้องดูแลตัวเองกันแล้วพวก
We're on our own.
Despite Pierson's best efforts to kill us,
ถึงเพียสันจะ พยายามฆ่าเราแต่
we made it and defended the convoy,
มันก็ทำให้เราปกป้องขบวนไว้ได้ และหยุดความบ้า
stopped the enemy's Hail Mary dead in its tracks.
คลั่งของศัตรู เทอร์เนอร์
Turner would have been proud.
คงภูมิใจ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะทำสถานการณ์วีรบุรุษครบด้วยโอ้โห part นี้ได้ขับเครื่องบินนะฮะเป็นอะไรที่มันมากแถมแนวรบที่สนามเพลาะก็โคตรมันเลยฮะ เอาไว้ไงเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยพักนี้เสียงอาจจะแหบๆนะครับเพราะว่ายังปรับตัวกับสภาพอากาศของเชียงใหม่ที่อากาศหนาวไม่ได้นะทำให้เสียงมันหายเร็วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้ไงเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับบายครับ